รถพร้อมออกทริปมาอีกแล้วนะครับ ปรับโช้คไฟฟ้าได้ตามใจชอบกับ bmw F แปดห้าศูนย์ Exclusive Style นะครับ โคตรใหม่ปี๊บสามใบตามผมมาเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ชิลหน้า Touratech นะครับ นี่มีตัวดักลมอย่างดี การทงการแทนครบครันเลย crash bar แบบเต็มนะครับ บนล่าง Touratech นะครับนี่รัดด้วยปั๊มเบรก Brembo ดิสคู่ใหม่ๆกริบๆยาง Bridgestone นะครับดูกาดหม้อน้ำครับ นี่ ใหม่ก็โคตร ตัวเครื่องใหม่ๆเลยขาตั้งคู่โมโตสกิลนะครับนี่ กรองซ้ายขวานะครับ ตรงรุ่นของ บี เอ็ม นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพามาดูกล่องด้านหลังนี่ของ Anki Rhino นะครับตาแรดยอดนิยมพร้อม rack ตรงรุ่นเลยป้ายทะเบียนสวยด้วย เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะครับ นี่ โซเตอร์ใหม่ๆ รถพร้อมใช้งานต้องแบบนี้นะครับ ตีนโป่งตีนเป็ดครบคันเลย สี Polark Metallic นะครับ นี่ต้องเพิ่มเงินนะครับ สีนี้ ปรับโช้คไฟฟ้าได้ตามใจชอบ จอยรูลเลอร์ใหม่ๆเลยนี่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบแปดกิโลมาฟังเสียงกันเลย โอเค ของครบๆแน่นๆแบบนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจับจองกันได้เลย สวัสดีครับ